เอาละครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมอาริมา มอนสเตอร์กับเกม Pet Alliance สองนั่นเอง นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นต่อจาก part ที่ part แรกนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาอัดคลิปก็เลยได้เล่นไปไกลพอดูเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลย ผมก็เล่นเซิร์ฟที่ห้านะฮะ ใครอยากมาเจอผมก็เจอได้นะฮะ add มาเลยครับ Z A I D K K นะหรือเปล่าวะ ไอ ดี เฉยๆนะ red นะสีแดง เนี่ยนะ ก็อยู่เซิร์ฟที่ห้านะ มันก็มีเซิร์ฟหกมานะฮะ ก็เปิด ก็ที่มีเสียงรบกวนนี่ก็มันมี มันมีคนเปิดการ์ตูนเอาไว้นะ ก็มีคนก็เปิดการ์ตูนดูอยู่นะ ก็ไม่เป็นไรขอโทษด้วยนะฮะ ช่างมันเรามาเปิดกระชับปองกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เอาเสียงลงหน่อยนะ ก็นี่นะ ก็เดี๋ยวพาไปดูทีมนะ ก็และนี่ก็คือทีมของผมนะ อันนี้เล่นครบเจ็ดวันแล้วก็จะได้นะนะ อันนี้สุ่มกระชับปองได้นะครับ ก็อย่าง part อันนี้ผมก็สุ่มกระชับปองได้ แต่ว่าไม่ได้เปิดให้ดูนะ ก็มีอยู่สองตัวนั่นนะ ก็ผมก็ยังติดอยู่ที่ด่านนี้อยู่เลยนะ มันผ่านยากมากเลยนะครับ ผมนี่แบบเออ อึ้งทึ่งอะนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะแบบเสียงการ์ตูนนะ โอเค เรามาทำ quest กันเลยดีกว่า What อะไร โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ กดนี่ โอเคนะ ก็ได้แล้วเสร็จภารกิจนะครับ เหลือสามสิบสุดยอดเลย อะไรอีกอะโอเค ซื้อเลยนะฮะ ประมาณนี้ เริ่มที่ตรงนี้นะ ทำอะไร อะไรวะ ช่างมันนะ อะไร ไหนดูซิ อันนี้ แล้วก็นี่นะ โอเค อะไร มาฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมานี่โถ เฉียดไปแค่นี้ เดี๋ยว อยากดูสู้ไหมผมสู้ให้เลย ดูสู้ให้เลย โอ้ยโดนไม้ตียุงโถ อะไรวะ อ๋อ ซิง ดราก้อนบีม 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 อ่ะ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ โกงชะมัดเลย ใช่ไหม กดอันนี้รับ อ่า โอเค ได้อันนี้นะฮะ เดินมานี่นะ ก็ อันนี้ แล้วก็ไม่จับนะ อย่าไปจับมัน เกมอันนี้นะ เฮอริเคน จับซะ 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 โอ้ ก็งี้แหละครับ พยายามจะใช้บอลธรรมดาจับก็เป็นเรื่องยากนะ โอ้ย โอเค เรามานี่กันก่อนดีกว่านะ กดข้ามไปเลยนะ สคริปต์นะ ผมไม่จับนะ มา Dragon Beam Dragon Beam นะโอเคนะ มันโกงจริงๆ แถมเท่ด้วยนะ เป็นตัวอะไรนะเขาเรียกว่ามัสคอตเกมเลย โถเดินหมดแล้ว ไหนดูสิ กดนี่ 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 โอเคนะ อันไหนเดี๋ยวอันเนี้ย อะไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้นะให้ทำอะไร นี่อะไรอีก ออกเลยโถ่เว้ย อันที่สอง ให้ทำอะไรล่ะ อะไร ก็ช่างมันนะ ไม่เข้าใจเลย ภารกิจแต่ละอย่างเนี่ย ยังไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วยโถ
เจ้าหญิงลูน่า หนูคิดว่าท่านเป็นม้าไร้หัว เข้าใจข้าผิด แต่เธอไม่ผิดหวังใช่ไหม ท่านดีกว่าเจ้าม้าไร้หัวเป็นล้านล้านล้านเท่า แต่ท่านมาทำอะไรที่นี่ ไม่ได้อยู่แทนเป็นล้านเหรอ เราคือเจ้าหญิงแห่งราตรี จึงเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเข้าฝันเจ้า
อีก หืม อีกตั้งสิบสี่เวล
นี่คือฝันเหรอคะ มันดูเหมือนจริงมาก เราขอยืนยันว่าเจ้ายังหลับไหลอยู่
อันนี้อีกหกเวล
เจ้ากลัวที่สุดก็ยังคงรอคอยเจ้าอยู่ ม้าไร้หัวเหรอ สิ่งที่เจ้าหวาดกลัวที่สุดใช่ม้าไร้หัวแน่อย่างนั้นเหรอ
อันนี้อีกเจ็ดเวล โอเคนะ
ว่าเรนโบว์แดชจะรู้ว่าหนูไม่ได้กล้าอย่างที่พูดออกไปเลยสักนิดอะโพนี่ทุกตัวก็กลัวจ้าสกูตาลู ทุกคนต่างต้องเผชิญความกลัวของตน หากไม่ยอมเผชิญหน้า ฝันร้ายก็จะไม่มีวันหายไป
ไปครับ บินด่วน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออว่ะ
เรนโบว์แดชบอกว่าอยู่ที่นี่อยู่ในป่าลึกนี้ นี่มันสิ่งชั่วร้ายของม้าไร้หัว มันคือม้าที่ไม่มีหัว ถ้างั้นมันก็ไม่มีปาก ถ้ามันไม่มีปาก มันก็ไม่ใช่ม้าที่กินโพนี่นะสิ ถึงอย่างนั้น ก็เป็นม้าไม่มีหัว
อะไรวะ กดนี่แล้วกัน กด กด กดนี่ต่างหาก เคนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้จะทำอะไรวะ เอ้ย ลืมแล้ว เอานี่แล้วกัน
จะได้ออกมาเพ่นพ่านกลางดึกอะ
สิบห้าพอ โอเค โอเค
หนูขอโทษค่ะ
มาควายกันเลย อันนี้แหละครับ ผ่านยากมาก
ก่อนพี่แล้วที่เห็นว่าหนูเสีย
แบบยากจริงครับ
ตอนทุกอย่างที่พี่รู้
ผมนี่ถึงกับไม่ผ่านเลย
ตอนที่พี่เล่าเรื่องสยองขวัญนั่นหนูกลัวมากเพราะคิดว่าเป็นเสียงม้าไร้หัวก็กลัวจนวิ่งออกมาแล้ว พี่เหลือพี่คงรู้แล้ว
เฮ้ย อย่าแพ้นะ อย่าแพ้เขา
เดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้แต่ถ้าจะไปบอก
ตูม ตาย อืม โอเคนะ ก็สคริปต์ก็อย่างนี้แหละ โอ้ย เลือดลด โอเค แต่ของจริงเนี่ย มันโคตรยากเลยฮะ
จริงเหรอคะ
เนี่ย ไอ้คนเนี่ย คนเดียวเนี่ย ถ้าผ่านได้คือผ่านหมดอะ
หัวขึ้นมาจริง
แต่มันยากมาก ยากมากเลยนะ
ๆนี่ฉันจะมากอดไว้ใต้ปีก
และไอ้ ไอ้นี่สร้างมาทำพระแสงอะไรปะ เนี่ยนะ เดี๋ยวดูนะ
ก็ได้
<coughs> ผมมีตั้งมังกรสีฟ้าแล้วก็ไอ้ ไอ้มังกรที่เปิดกระชับปองได้ตัวเนี้ย นะ ยังผ่านไม่ได้ครับ กดสคริปต์ครับ ดูครับ แบบมันยากมากอะ
แทนที่พี่น้องกัน
นะฮะ
กลายเป็นสิ่งยอดชายที่สุดของกินแครอท เออถ้าน้อง
ผ่านได้หรือไม่ Yes โอ้ เพิ่งผ่านนะ เราเข้าไปดู action กันดีกว่า ตึงนะฮะ ก็อย่างงี้ ติด ติดไอ้นั่นไป ก็จะติดมืออีก เนี่ยอะไรผมเกลียดเลยตรงเนี้ย ตรงที่มันติดมือเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมันนะ ตายแล้ว
กันขโมยเสื้อของข้าไป
นี่ นี่เพิ่มพลังครับ ไอตัวนี้ถือว่าดีเอามาเป็นกองสนับสนุนเนี่ยนะ เห็นไหมเมื่อกี้มีใครเห็นทันมั้งอะ เมื่อกี้มันเพิ่มพลังให้ ก็ชนะไปนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เลยไม่ได้ออก นี่ชนะแล้ว โอ้เพิ่งชนะนะเนี่ย ยอดเลยครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะ แบบมันผ่านยากจริงอะ เราจะมาลองเงิน เราจะมาลองของกันดีไหมฮะ เอาวะ เอา ไหนก็ได้ ลองเข้าไปในนี้ก่อน ไม่น่าใช่ละ แค่มาเก็บหีบสมบัติเฉยๆ
เห็นด้วยอย่างที่สุด
โอเค ไปเลย วิ่งไป
มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ใครเห็นแอปเปิลแจ็คกับฟลัตเตอร์ชายไหมฟลัตเตอร์ชายขอให้แอปเปิลแจ็ค
เฮ้ยยาโอ้มันเปิดตัวออกมานี่ ตายตาย เออไหนดูเลือดดิ โอ้ยโอเคได้เลยได้เลย
บางทีอาจเป็นม้าทรงเกียรติและสำคัญมากๆ เจ้าหญิงเลยมีหลายอย่างที่ต้องทำก่อนจะมาที่นี่ บางทีก็อาจมีเขาเป็นกวางเป็นขาแพะปีกค้างคาวและหางเป็นงู ใช่ใช่นั่นดิสคอร์ดไม่มีสิ่งใดในเอควสเทรียจะทำให้เจ้าหญิงเซเลสเทียพาสิ่งนั้นมาได้หรอก บางทีเราต้องถามเธอ
เอาละครับ เรากำลังเผชิญหน้าอยู่กับหญิงผู้ทรงอำนาจไปเลย ทีนี้มันจะมีสามตัวหรือไม่ กด skip ตัวเดียว ฮะ คิดยังไงเนี่ย เฮ้ย เอามันชนะว่ะ เฮ้ย ความหวังค่อย อย่านะ เออ โห ลุ้นแทบตาย โอ้ เออขอบคุณที่รับชมนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็พอมีแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ